เป็นเรื่องเล่านะครับของคนเดินป่าจริงๆเล่ากันปากต่อปาก ในหมู่นายพรานแล้วก็ชาวบ้าน ทางภาคตะวันตกของประเทศไทย โดยเฉพาะแถบอุทยานแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งมีป่าทึบและภูเขาซับซ้อนมาก เป็นพื้นที่ที่เคยมีหมู่บ้านร้างอยู่ในเขตป่าลึก ไม่มีชื่ออยู่ในแผนที่แล้วนะครับตรงนี้ เรื่องของชายชาวบ้าน ที่เดินเข้าไป หาเห็ดเข้าป่าไปหาเห็ดแล้วหลงเข้าไปในบางอย่างที่ไม่ควรเจอ นะครับในบางที่ที่ไม่ควรได้ไปเจอ ลุงก้อนให้ชื่อว่าลุงกรแล้วกันครับอายุประมาณ50กว่าๆเป็นชาวบ้านในตำบลเล็กๆริมเขตอุทยาน เขาใช้ชีวิตเรียบง่ายหาเห็ด หาของป่าเล็กน้อยมาขาย ที่ตลาดนัด ทุกวันอาทิตย์นะครับเป็นประจำนะครับ ช่วงปลายฤดูฝนปีนั้น เขาก็ได้เข้าไปหากบ เห็ดโคน และไหลบัว ในป่าลึกบริเวณเชิงเขาที่คนในพื้นที่ เรียกว่า ห้วยตะเคียน แค่ฟังชื่อก็หลอนแล้วนะครับผม ซึ่งปกติไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไป โดยเฉพาะไปคนเดียวเนี่ยจะไม่กล้ากัน เพราะมีชื่อว่า เป็นดงผีเฮียน แต่ลุงกรไม่เชื่อเรื่องผีนะครับ เขาเคยเข้าไปมาแล้วหลายครั้ง นะครับ เช้าตรู่วันหนึ่ง ลุงกรก็แบกตะกร้าข้าวห่อและไฟฉาย เข้าป่าไปคนเดียว เดินเข้าไปประมาณ2 ชั่วโมงเขารู้สึกว่า ป่ามันเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงแมลง ลมก็ไม่พัด ใบไม้แทบไม่ไหว กรณีป่าลักษณะนี้ เคยดูรายการ The Ghost Secret อาจารย์โอเล่บอกว่า มันเหมือนเป็นป่าที่ไม่มีชีวิต ปกติป่าทั่วไปจะต้องมีเสียงจิ้งหรีดจักจั่นเลไลร้องนกนึกอะไรต่ออะไรมันจะมีชีวิต แต่ป่าแบบนี้คือ จะเข้าข่ายป่าอาถรรพ์ นะครับ ที่นี่ เสียงนกไม่มีเลย ไม่มีเสียงแมลงนะครับ ลม ก็ไม่พัด ใบไม้ก็แทบไม่ไหวนะครับ คุณกรเขาก็ได้หยุดเดินเพราะรู้สึกเย็นวาบ เหมือนมีคนจ้องมองจากแนวต้นไม้ เวลาที่ เขาเรียกว่าสัญชาตญาณหรือซิกเซนส์หรือสัมผัสของคนน่ะ ถ้าเราอยู่ณจุดใดหรืออะไรเงี้ยถ้าคนมีสัมผัสที่ดีชัดเจนเนี่ย เราจะรู้สึกนะ ว่าเฮ้ยมันมีใครจ้องเราอยู่ อันนี้ผมขอเสริมขึ้นมานิดนึงเขาเรียกว่ามันเป็นกระแสจิต เป็นพลังแห่งจิต พอเราจ้องมองนั้นปุ๊บจิตเนี่ยมันมีพลังใช่ไหมมันไปปะทะไง คนที่เขาจิตว่าง จิตเป็นสมาธิดีเนี่ยเขาจะรับง่ายจะรู้นะครับ ก็ลองสังเกตสิบางครั้งเราแอบมองใครอย่าง เราไปเจออย่างตอนที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยใช่ไหมเราปิ๊งคนนั้นคนนี้เราแอบมองบางครั้งเขาไม่ได้ รู้เลยว่าเราแอบแต่เขาจะรู้สึกได้เดี๋ยวเขาจะหันมาเอง ถ้ายิ่งรู้จักชื่อเขาลองเรียกด้วยเดี๋ยวเขาจะหันมาได้นะครับ อันนี้ก็แสดงว่าพลังจิตเราเยอะนะ เล่าต่อ ก็ ทันใดนั้นเอง ก็ มีเสียงเรียกว่าลุงกร น้องป้อมมาแล้ว มีเสียงเรียกชื่อเขาจากข้างหลัง เป็นเสียงผู้หญิงแผ่วเบา เหมือนลอยมากับลม ลุงกรก็หันกลับไปทันที แต่ ไม่เจอใคร เขาคิดในใจว่า คงหูแว่ว แล้วก็เดินต่อนะครับ พอเดินต่อไปได้อีกครึ่งชั่วโมง ลุงกรบังเอิญว่า แกหลงทาง นะครับเดินไปเดินไปถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะ ก็ ทางที่เคยเจอที่เคยจำได้ที่เคยเดินเนี่ย ไม่เจอ แต่เขากลับเจอบ้านไม้หลังเก่าๆหนึ่งหลัง ในป่าทึบ แล้วพอเดินไปอีกหน่อย กลับมีบ้านอีกหลายหลัง ทั้งหมดเงียบสนิทไม่มีเสียงคน ไม่มีควันไฟ เหมือนหมู่บ้านร้าง แต่ ไม่มีฝุ่น ไม่มีใบไม้ รกๆเนี่ยไม่มีเลยนะมันเป็นหมู่บ้านร้างแต่ว่าสะอาดผิดธรรมชาตินะครับปกติถ้ามันเงียบมันไม่มีคนเนี่ย มันก็ต้องรกร้างใช่ไหม มีฝุ่นมีอะไรต่อแหละแต่อันนี้ตรงกันข้าม ลุงกรเกิดความสงสัย แต่เขาไม่กลัวเพราะเขาไม่กลัวผี เขาเลยเดินเข้าไปในลานบ้านหลังหนึ่ง แล้วได้ยินเสียง กินข้าวก่อนสิลุง เป็นเสียงเด็กพูดจากในบ้าน นะครับ เขาแง้มหน้าต่างไปดู ไม่มีใคร แต่ข้างใน มีสำรับข้าววางไว้อยู่จริงๆนะครับ แล้วก็มีจานข้าววางไว้มีช้อนถาดวางไว้ ข้าวสวยก็ยังร้อนกรุ่นนะครับมีไก่ทอด หอมฟุ้งลอยออกมา ลุงกรเริ่มรู้ว่า เขา ไม่ได้อยู่ในโลกใบเดิม ที่เขาควรจะอยู่ เขารีบเดินออกจากหมู่บ้านนี้ แต่ทุกทางที่เดินไป ก็กลับมาที่เดิมเสมอ หมู่บ้านนี้มันเหมือนเดินไปแล้วมันก็วนซ้ำวนซ้ำนะครับ เดินไปแล้วก็ไม่ได้ออกไปที่อื่น วนมาอยู่ที่เดิมมาเจอบ้าน ชุดเดิมๆแบบเดิมๆนะ เขาก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ ไม่มีเสียงใครตอบเลย จนตะวันคล้อยเริ่มจะเย็น เขานั่งหมดแรงใต้ต้นไม้ กลับไม่ถูกแล้วจริงๆตอนนั้นเองเขาได้ยินเสียงผู้หญิง พูดข้างหูว่า ลุง อยู่นี่แหละ อยู่กับพวกเรา เขารีบหันควับ ไม่มีใครอีก แต่เขาเริ่มเห็นเงาคนเดินผ่านระหว่างบ้าน บางคนผมยาว บางคนไม่มีหน้า บางคนเดินตัวเปียก เหมือนเพิ่งขึ้นจากน้ำลุงกรเกือบร้องไห้ พูดคำนี้ต้องขำไว้นะครับต้องขำไว้นะครับขำไว้ ลุงกรเริ่มหยิบพระสมเด็จที่ห้อยคอขึ้นมา ขอบใจน้องมารีมากเลยนะครับผมไปรวยๆเฮงๆปังๆนะครับถูกหวยรวยเบอร์ หยิบพระสมเด็จที่ห้อยคอขึ้นมากำแน่น และเริ่มสวดบทแผ่เมตตาที่จำได้จากวัด สัพเพสัตตา จุดจุดจุดอเวราโหนตุ เขาก็สวดไปทั้งบท ทุกครั้งที่สวด เขารู้สึกเหมือน มีบางสิ่งบางอย่าง เข้ามาใกล้ไม่ได้ แต่ ก็ยังยืนจ้องมองเขา มาจากความมืด จ้องมองเขาทั้งคืน เขาไม่ได้หลับเลยนะครับ เหงื่อออกเย็นๆทั้งตัว จนกระทั่ง แสงอาทิตย์ไม่ใช่แสงอาทิตย์แสงอาทิตย์สาดเข้าตา เมื่อตะวันขึ้นแต่เขาไม่ได้เล่าไว้ว่ามีเสียงไก่ขันหรือเปล่า ในเมืองพิศวงนี้นะครับ เมื่อตะวันขึ้น ลุงกรมองไปรอบตัวอีกครั้ง หมู่บ้าน หายไปหมดแล้ว มีแต่ป่าทึบโล่งๆไม่มีร่องรอยบ้านเลยแม้แต่หลังเดียว ตรงที่เขานั่งก็มีแค่ดินกับต้นไม้ ไม่มีทางที่หมู่บ้านเนี่ยจะอยู่ที่นั่นได้เลย แต่ที่พื้นดินหน้าเขา มีรอยเท้าเปล่าเล็กๆเหมือนเด็กผู้หญิงรอยเท้าเด็กผู้หญิง เดินวนรอบที่เขานั่งอยู่ ทั้งคืน นะครับ ลุงกรกลับถึงหมู่บ้านตอนสายๆ ทุกคนตกใจ เพราะว่าเขาได้หายไปข้ามวัน เขาก็ไปหาหลวงพ่อที่วัดใกล้บ้านในทันที เล่าให้หลวงพ่อฟังทุกอย่าง หลวงพ่อบอกว่า ลุง เข้าไปในทางผีผ่าน โบราณที่คนเคยอยู่ แต่ตายหมดแต่ตุยหมด ที่นั่นไม่ใช่โลกของคน ดีแล้วที่ลุงมีพระและมั่นและมีใจมั่นคง หลังจากนั้นลุงกร ก็ไม่เคยเข้าไปในป่าคนเดียวอีกเลย และทุกวันพระใหญ่ เขาจะนำข้าวของหวานและน้ำแดง ไปไหว้ที่เชิงเขา บางพื้นที่ในป่า ไม่ได้มีไว้ให้คนเข้า ในป่าบางที่ยังมีคนอยู่ แต่ไม่ใช่คนแบบพวกเรา ถ้าเขาเรียกชื่อคุณได้ แปลว่า เขารู้จักคุณแล้ว และบางที เขาอยากให้คุณ อยู่ต่อ เรื่องนี้ ก็จบ แต่เพียงนี้นะครับ เสริมนิดนึง ชื่อน้องเก่งนะครับ ผมเคยไป กราบนมัสการ หลวงพ่อสมพรสัมมวโร ที่สำนักป่าพระธรรมยานมุนีหรือสำนักเหล็กไหลที่นครปฐม ก็ได้เจอน้องเก่ง เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเป็นผู้ช่วยงานหลวงพ่อ เวลามีใครมาฝังเหล็กไหล เขาก็จะเป็นคน ทำด้วย นะเขาก็เรียนวิชาอะไรต่ออะไร ผมก็ฝังไว้ที่แขนสองข้างก็ฝังกับน้องเก่งเนี่ยแหละ ปกติสมัยที่หลวงพ่อยังหนุ่มแต่ไม่หนุ่มมากก็ท่านเสียตอนอายุประมาณ60ได้ ผมไปวัดประมาณได้สักประมาณ5 ปีหรือ6 ปีนะ เจอท่านไม่นานแล้วท่านก็มรณะ ช่วงแรกๆท่านก็จะเป็นคนฝังให้ แต่ตอนที่ผมทำพิธีเนี่ยผมฝังสองข้างเลยข้างซ้ายและข้างขวาข้างละองค์นะครับ เป็นพญาเหล็กไหลเงินยวงแล้วก็ พญาเหล็กไหลปีกแมลงทับนะ ตอนนี้ก็เคยถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดหลวงพ่อฝังจะเป็นไง น้องเขาก็บอกว่าโอ้ยถ้าหลวงพ่อฝังบางครั้งเจ็บกว่าที่เขาฝังอีกเพราะว่าหลวงพ่อสายตาไม่ค่อยดีนะครับ ก็น้องเก่ง หลังหลวงพ่อมรณะ น้องเก่งก็ไม่ได้อยู่ช่วยที่สำนักเพราะว่าลูกหลานของหลวงพ่อเนี่ย แล้วก็มีญาติญาติเนี่ยเอ้ยท่านไม่มีลูกท่านไม่มีลูกท่านบวชแต่เณร เป็นพวกหลานพี่น้องอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็เหมือนจัด คนที่มาช่วยดูแลใหม่ น้องเก่งก็ออกมาตั้ง เรียนเป็นบ้านในหมู่บ้านทำเป็นเหมือนสำนักเล็กๆนะครับ ผมก็จะเป็นเพื่อนในแอปฟ้านะครับ เขาก็บอกเคยไปจะไปเชิญเหล็กไหลที่แห่งหนึ่ง เป็นป่าลกนะป่าทึบ เขาบอกขนาดคนในพื้นที่เข้าไปอ่ะ ยังหลงเลยนะ แล้ววันนั้นเขาเข้าไปเขาก็ถ่ายคลิปวิดีโอในแอปฟ้าเขาบอกว่า เอ๊ะเขาเริ่มหลงและหาทางออกไม่เจอ เหมือนเริ่มสับสนปกติเนี่ยคนเราเนี่ยเข้าป่าเข้าอะไรเนี่ย ทุกคนก็จะจำใช่ไหมเจอต้นนี้เจอทางนี้ทางเป็นอย่างนี้อย่างนี้ พอเดินไปหรือหันหลังกลับหรือจะย้อนกลับ ปัญหาแบบนั้นไม่เจอ แนะนำทุกคนนะครับ ก็ อย่าไปปากไม่ดีในป่า แล้วก็อย่าไปลองดี แต่ถ้าคุณคิดว่าอยากหาประสบการณ์หลงป่าเมืองมิติพิศวง หรือเมืองลับแลหรือเมืองอะไรก็ ลองท้าทาย แต่ไม่แนะนำ แต่ถ้าพูดปากพล่อยเมื่อไหร่เดี๋ยวเป็นเรื่องนะครับ ดวงจู่เมื่อไหร่เดี๋ยวก็เป็นเรื่องนะทั้งคืนนะอาจจะเดินลิ้นห้อยแล้วก็ไม่ได้ออกมานะครับ น้องเก่งเขาเคยไปกราบหลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลาบอกเขาว่า อดีตชาติน้องเก่งกับหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อสำนักป่าพระธรรมยานมุนีท่านชื่อหลวงพ่อสมพรสมาวโรนะ เคยเป็น เหมือนเพื่อนกัน ไปเชิญเหล็กไหลไปอะไรด้วยกัน เคยเป็นเหมือนฤาษีหรือดาบสไม่แน่ใจ สองคำเนี่ย คำว่าฤาษีกับดาบส ความหมายเดียวกันไหมมีใครรู้ไหมครับ รู้ช่วยบอกด้วย จะมีภาษาไทยจะมีฤาษี ดาบสนักพรตใช่ไหม บางครั้งผมก็สับสนนะไม่ได้พูดนานนะ แต่โดยส่วนตัวผมเคยเดินหลงป่าแบบ วนซ้ำเหมือนเขาวงกต วนอยู่ที่เดิมเนี่ยเคยเจอแล้วนะครับมีจริงนะเรื่องพวกนี้นะ ผมดูความหมายดาบสนิดนึง
พี่สมชาติไปไหนเลย
น่าจะไปห้องขุยอัน
เครือลงเขาไงอยู่ในป่า
ดาบส แปลว่า ผู้บำเพ็ญตบะหรือฤาษี
เครือเขาหลงเครือเขาหลง
ข้าวไปก็หลง
นักพจน์ล่ะคะพี่พะพี่โชค
ดาบสผู้บำเพ็ญตบะฤาษี ต่อไปนักพรต นักพรตแปลว่าผู้ประพฤติพจน์ผู้บำเพ็ญพจน์ นักพรตแปลว่าอะไร ผู้ประพฤติพจน์ผู้บำเพ็ญพจน์ซึ่งหมายถึงบุคคลที่ถือศีลและปฏิบัติตามข้อกำหนดตามศาสตร์ทางศาสนาเพื่อขัดเกลาจิตใจ และร่างกายของตนเอง นักพรตอาจอาศัยอยู่โดดเดี่ยววงเล็บฤาษีอ๋อ นักพรตก็คือฤาษีครับน้องมะลิ หรืออยู่รวมกันเป็นหมู่คณะในอารามก็จะคือนักบวชนักพรตนี่ความหมายกว้างครับ ถ้าหมายถึงฤาษีก็เรียกว่าอยู่เป็นฤาษีโดดเดี่ยว ถ้าอยู่ในวัดวาอารามก็เรียกว่านักบวชนักพรตเป็นคำรวมครับ ก็คือผู้ประพฤติพจน์ ผู้บำเพ็ญพรตนะครับ ฤาษีแปลว่าผู้บำเพ็ญพรตอยู่ในป่าหรือที่สงบ ห่างไกลจากผู้คน ดาบสคือผู้บำเพ็ญพรตเช่นเดียวกับฤาษี มักมีความหมายเชิงบวกถึงความศักดิ์สิทธิ์และมีพลังพิเศษอ๋อส่วนคำว่ามุนี ก็แปลว่าผู้มีสติปัญญาและความสงบทางใจ ดังนั้นนักพรตจึงเป็นผู้ที่อุทิศตนให้กับการปฏิบัติ ทางศาสนาและมุ่งเน้นการพัฒนาตนเองทั้งทางร่างกายและจิตใจ พจน์เฉยๆแปลว่าอะไร ถ้าไม่มีคำว่านัก พอพาน รอเรือต่อเต่า พรตเฉยๆแปลว่าเป็นคำนามแปลว่ากิจวัตรการปฏิบัติ หรือมารยาทประเพณีธรรมเนียมการรับเอาไปปฏิบัติตามลัทธิศาสนา การจำศีลเช่นการเว้นเมถุนธรรม เมถุนธรรมข้อกาเมคือเรื่อง อย่างว่านะครับผม เรื่องใต้สะดือ พจน์ในภาษาไทยมีความหมายว่า กิจวัตรการปฏิบัติมารยาทเขตแห่งความประพฤติธรรมเนียมประเพณี การสมาทานหรือประพฤติตามลัทธิศาสนาการจำศีลหรือข้อกำหนดการปฏิบัติทางศาสนาเพื่อข่มกายใจ มีศีลวินัยเป็นต้น นอกจากนี้คำว่าพจน์ยังสามารถหมายถึงการสมาทานบริโภคอาหารอย่างเดียวเป็นนิจเช่นมธุพรส การสมาทานกินแต่น้ำผึ้งโอ้ยอยู่ได้ไงแล้วไม่เป็นเบาหวานแล้วนะ ผู้ที่บำเพ็ญพรตเรียกว่านักพรต กินอย่างกับหมีนะ
ใช่ใช่กำลังจะพูดว่ากินน้ำผึ้งเหมือนกับหมีเลยอะมันจะไม่เป็นเบาหวาน
<laughs> บำเพ็ญพรตการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติตามข้อกำหนดทางศาสนาเพื่อควบคุมกายและใจนักพรตผู้ที่บำเพ็ญพรต ส่วนทรงพจน์คือการถือพรต ถือพรตคือการสมาทานพรต นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม นี่คือเรื่องของภาษาไทยวันละหลายคำ <laughs> คือบางครั้งก็ไม่อยากจะพูดแต่พูดไปเดี๋ยวคนรู้คำศัพท์บอกพูดผิดความหมายอะไรต่ออะไร เมื่อก่อนบางครั้งผมจะติดคำว่าตามจิตวิทยาว่างุนงี้งั้นหรือไปพิมพ์เป็นเรื่องราว คนที่เขาจบ
คุณคนสิ้นหวังสวัสดีค่ะ
ด้านจิตวิทยามาเขาก็บอกว่า เรียนมาไม่มีเรื่องพวกนี้หลังจากนั้นผมไม่พูดคำพวกนี้อีกเลยใช้แต่คำว่า เป็นถ้าเป็นความรู้สึกพอ เราไม่ต้องพูดว่าในเชิงจิตวิทยาอะไรต่ออะไรเพราะว่าคำเฉพาะด้านมันมีอยู่สวัสดีครับคุณคนสิ้นหวัง มาขึ้นมาคุย เปลี่ยนชื่อจะดีนะครับผม เพราะว่า คำนี้มันทำให้จิตใจ จ่อยได้นะครับ
สวัสดีค่ะ กำลังจะพูดเหมือนกันพี่โชคขออนุญาตนะคะคุณคนสิ้นหวังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เห็นชื่อยุทธแล้วก็เลยแบบอยากจะ
พอดีว่า
เปลี่ยน
มัน
ให้เปลี่ยน
ชื่อเหอะ
ต้องรอไงต้องรอ
ชื่อเป็นสมหวังได้ไหมคะ
วันไง
ให้เป็นสมหวังก็ได้นะ
อืม
อย่าใช้ชื่อนี้เลย
คือตอนที่เปลี่ยนไม่คิดไง
มันจะ
ตอนที่ใช้ตอนวันนั้นอะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง มันไม่คิดว่า มันจะเปลี่ยนได้บ่อยๆเหมือนที่อื่นแต่ทีนี้มัน
7 วันครั้ง
ฮะ
7 วัน
7 วันเหรอ
ใช่7 วันเปลี่ยนได้ครับ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวจะ
รูปแล้วก็ชื่อเปลี่ยนเถอะครับเพราะว่า มันจะเป็นอานิสงส์ผลบุญผลกรรมติดกับตัวเราด้วย ชื่อคนอ่านแล้วเข้าจิตหดหู่ใช่ไหมมันจะไม่ดีกับเราคนตั้ง
<laughs> อืม
และเรื่องของเรื่องคือเดี๋ยวไปห้องไหนเขาพูด3 ครั้งเดี๋ยวอาจจะช่องปิว <laughs> กด
ทำไมอ่ะ
มันทำให้คนหดหู่นี่ครับ
อืม
มันเรื่องของคำความหมายความรู้สึกเข้าใจเนาะ ต่อเขาอยากให้รายการทุกอย่างเป็นไปเพื่อความสุขความบันเทิงครับ
อืม
ขนาดผมเล่าเรื่องผี เล่า ไปกับอารมณ์เนื้อหา ดูจ่อยๆหดหู่มันยังปิวเลยนะครับผม เข้าใจเนาะ
อืม
ช่องโดนปิดครับ
ถ้าอย่างนั้นเราเปลี่ยนชื่อยูทเป็นคนมีความสุขหรือไม่ อะไรอะสุขใจสุขกายอะไรเงี้ยมันก็โอเคนะ
อืมค่ะ
ไม่สะดุดตาเมื่อกี้เลยค่ะเมื่อกี้ที่สวัสดีก็คืออึ้งอึ้ง
แต่เขาเจอเขาเป็นคนมีบุญเนี่ยเขาเจอผีนะน้องมาลีรู้ไหม
อุ้ย คนสิ้นหวังอืม
เรื่องราวเขากับชื่อเขาคนละเรื่องกันเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
บอกคุณสิ้นหวังก่อนอันนี้เป็นยูท2ผมนะยูทแรกปิวเมื่อวานนะครับผมโดนแบนนะครับ
อืม
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมอ่านเรื่องคนเหมือน เขาเป็นผีพอก่อนเป็นผีมันก็มีเรื่องราวไงว่าเหตุใดจึงเป็นผีเพราะว่า
อืม
เขาเหมือน นั่นนี่โน่นพูดไปแล้วมันมีคำว่าคอละคังไม่เอกสระอาเข้าใจเนาะ แล้วก็เหมือน
อืม
อยู่ใต้สะพานแล้วมันก็เป็นผีที่
อืม
ไม่อยากจะพูดคำนั้นเดี๋ยวจะโดนปิวอีกสระเอซอสลารอเรือไม่โทสระอาเข้าใจเนาะ
อืมไม่ต้องพูดละ อือฮึ
แค่เล่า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 แค่นี้ปิวเฉยเลยไม่ได้พูดผิดกฎอะไรนะ
อืม แสดงว่าเขาก็จับอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
จับเสียงครับจับเสียงแล้วมันก็บอกว่า
ไอ้ อือฮึ
ผม หดหู่ใจอะไรไหม โทรปรึกษาดีไหม
อืม
<laughs> ผมก็พิมพ์บอกไปว่าผมเล่าเรื่องผีเล่าเรื่องผี วันนี้
อืม
ชื่ออะไรนะเมื่อวานผมลืมแล้วบอกชื่ออะไรนะครับคุณอะไรครับ
เจ๊มอย
เจ๊มอยมีเรื่องผี อยู่ใช่ไหมเจอเยอะใช่ไหมวันนี้จะเล่าเรื่องอะไรครับ
อืมวันนั้นเล่าไปหมดแล้วอ่ะ
อ่ะเล่าหมดเกลี้ยงแล้วเหรอ
เล่าไปแล้ว <laughs>
มีลองนึกดูมีเรื่องอะไรอีก
แต่นึกอะไรได้เดี๋ยวจะ
มีเรื่องอะไรอีกที่ยังไม่ได้เล่าลองนึกดูครับ
เดี๋ยวนึกได้เดี๋ยวจะเข้ามาเล่า
อืม อ่ะไม่เป็นไร
พอดีเมื่อวานไม่ได้เข้ามาเพราะว่าเมื่อวานวันเกิดไง
อ๋อ Happy Birthday ย้อนหลังครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
รวยๆเฮงๆปังๆนะครับ
สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะคะมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
HBD to you ครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะเพราะว่ากินยาไปแล้วเดี๋ยวจะนอนแล้วค่ะ
ครับผมราตรีสวัสดิ์ครับนอนหลับฝันดีนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
ครับ
ดีค่ะ นี่ก็จะตามคุณสมหวังไปแล้วล่ะ
ใกล้ใกล้จะ
ไม่สมหวังไป
ไปเฝ้าพระอินทร์แล้วอ่ะ
ไปเฝ้าพระอินทร์แล้วค่ะ
ห้องผมก็เหลืออีก
โอเคค่ะพี่โชค พี่เอคุณพลทุกคน
48 นาทีเดี๋ยวลงไลฟ์นะครับผม ครับราตรีสวัสดิ์ครับน้องมะลิเดี๋ยวพี่โชคเอาลงให้จะได้ของขวัญไปเต็มๆ
ค่ะโชคดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลาลา ลาฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับน้องมาลี